สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะในคลิปที่ผ่านมาเราได้เรียนในเรื่องของตารางจำนวนนับไม่เกิน หมื่น เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนทำแบบฝึกหัดกันได้ไหมเอ่ยครูหวังว่าเราจะเข้าใจกันทุกคนนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของลูกคิดแต่เป็นบทที่หนึ่งเหมือนเดิมก็คือจำนวนนับไม่เกิน หมื่น นะคะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปเรียนรู้ได้เลยค่ะ
คราวนี้เราจะมาใส่ลูกคิดกันทีละหลักดูนะคะ ว่าจะได้เป็นจำนวนใดค่ะ ใส่ที่หลักพันนะคะ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน หลักร้อยค่ะ ครูจะใส่สองลูกค่ะ หนึ่งร้อย สองร้อย หลักสิบ ครูจะใส่ห้าลูกค่ะ หนึ่งลูก สองลูก สามลูก สี่ลูกห้าลูก และหลักหน่วยครูจะใส่สี่ลูกค่ะ หนึ่งลูก สองลูก สามลูก สี่ลูก นักเรียนคะ จากหลักลูกคิดนี้แสดงจำนวนใด นักเรียนลองคิดดูสิคะ จากหลักลูกคิดเมื่อสักครู่นี้ ครูก็แสดงเป็นภาพขึ้นมาให้นักเรียนเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนดูจะเห็นว่าหลักพันเรามีลูกคิดอยู่กี่ลูกคะ สี่ลูก หลักร้อย สองลูก หลักสิบมีลูกคิดกี่ลูกคะ ห้าลูก และหลักหน่วยมีลูกคิดกี่ลูกคะ สี่ลูก ซึ่งแสดง สี่พัน กับ สองร้อย กับ ห้าสิบ กับ สี่หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาหรับิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ แสดงจำนวน สี่พันสองร้อยห้าสิบสี่ ได้อย่างไร นักเรียนลองเขียนดูสิคะ ใช่ค่ะ สี่พันสองร้อยห้าสิบสี่ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาหรับิกได้ ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ ดังนี้ และเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า สี่พันสองร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ นักเรียนได้คำตอบตรงตามนี้ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อไปกันต่อนะคะ เริ่มหยอดกันที่หลักพันค่ะ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หลักร้อย ครูไม่หยอดค่ะ ครูจะมาหยอดที่หลักสิบค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ และหยอดที่หลักหน่วย หนึ่งหน่วยค่ะ นักเรียนคะ จากหลักลูกคิดนี้แสดงจำนวนใด นักเรียนลองคิดดูสิคะ จากที่เราหยอดลูกคิดกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ครูก็นำขึ้นมาเป็นภาพให้นักเรียนเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ในภาพหลักลูกคิดนี้นะคะ หลักพันมีลูกคิดอยู่กี่ลูกคะ เก้าลูกค่ะ เมื่อสักครู่นี้หลักร้อยเราไม่หยอด มีลูกคิดอยู่กี่ลูกคะคราวนี้ ศูนย์ลูก เอ๊ะ แล้วหลักสิบล่ะคะ มีลูกคิดอยู่กี่ลูกคะ สองลูก และหลักหน่วยมีลูกคิดอยู่หนึ่งลูกค่ะ แสดง เก้าพัน กับศูนย์ร้อย กับสองสิบ กับหนึ่งหน่วยค่ะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ แสดงจำนวน เก้าพันยี่สิบเอ็ด นี้ได้อย่างไรคะ นี่เลยค่ะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้ และเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า เก้าพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย ต่อไปทีนี้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปนะคะ แบบฝึกหัดจะเป็นเล่มนี้นะคะครูแจ้งไว้แล้วเมื่อวานนะคะ เปิดไปหน้าที่หกและหน้าที่เจ็ดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะอ่าครูจะสั่งให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าหกกับหน้าที่เจ็ดนะคะ โดยทำความเข้าใจนะคะ แล้วทำให้เสร็จนะคะ แล้วเราจะมาเฉลยในวันเปิดเรียนนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ